ถ้าลูกดื้อร้องกลางห้างเดินหนีหรือโอ๋คะ
เดินหนี
เดินหนีค่ะ
เดินหนีค่ะ
แอบเป็นสาย hardcore นิดนึงค่ะ
เราไม่โอ๋ค่ะ แต่ว่าเราก็จะคุยกับเขาด้วยด้วยเหตุผลมากกว่า ว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
แต่ก็แอบมองอยู่ไกลๆๆไม่ใช่แบบหนีเลย ดูว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงก่อน แล้วก็แบบจะรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่เข้าไปแบบแฮชแท็กไปโอเลย ดูก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาได้ใจ
ถ้าลูกอาละวาดตีพ่อตีแม่ แม่จะตีคืนหรือแม่จะฮึบไว้คะ
ถึงจะเป็นสาย hardcore แต่ก็ไม่ได้ตีคืนนะคะ
ฮุบก่อนค่ะ ยังไม่ตี
ฮึบไว้ก่อน
ถ้าเขาตีเราเราก็จะนิ่งก่อนแล้วดู ถ้าเขาตีเราอีกครั้งหนึ่ง
เราต้องฮึบไว้ก่อน
เราก็จะบอกว่าอันนี้ทำไม่ได้นะลูก คือเด็กอ่ะเขาจะยังไม่เชื่อในครั้งเดียวค่ะ เราก็บอกไปเรื่อยเขาตีอีกเราก็บอก แต่ถ้าเราตีเขาเขาก็จะตีเราอ่ะอันนี้ไม่ไม่น่าจะหยุดแน่นอน
ดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ค่อยๆสอนเขาค่ะ ไม่ไม่ตีกลับ
แล้วเราก็ค่อยสอนลูกว่าทำแบบนี้ไม่น่ารักนะ ด้วยว่าหนึ่งสองสามสี่เป็นแบบนี้ผมไม่ควรตีพ่อตีแม่นะคะ
กินอาหารเสริมหรือไม่กินอาหารเสริมคะ
กินอาหารเสริมค่ะ
สมัยเนี้ยพูดยากมาก
น้องไม่กินอาหารเสริม
นมแม่อย่างเดียวไม่พอแล้วต้องมีอาหารเสริมด้วยค่ะเพื่อพัฒนาการของน้องค่ะ
อาศัยแบบอาหารให้ครบห้าหมู่เนื้อนมไข่โปรตีนนะคะจากผักผลไม้พวกเนื้อเนื้อสัตว์นมไข่อะไรเงี้ยค่ะหลักๆจะเป็นแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นสมัยที่ไม่เหมือนสมัยก่อนฝุ่นควันเคมีอะไรคือแบบมันเยอะมาก นอกจากอาหารที่เรากินเป็นประจำแล้วค่ะ อาหารให้ครบห้าหมู่แล้วอะแม่ก็ต้องเสริมเหมือนกันค่ะ
โปรมัม ความทุ่มเทของคุณหมอหัวใจแม่